จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่จะเริ่มขึ้น ขึ้นเนินเขานะครับ ผ่านมาที่ กิโลเมตรที่ ห้าจุดห้า นะครับ ห้ากิโลเมตรกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่ม เข้าไปในป่าแล้วนะครับ ไฮไลท์ก็จะอยู่ เส้นทางตรงนี้แหละครับ ขออนุญาตนะครับผูกริบบิ้น เส้นทางก็จะมี เส้นทางที่เป็น ชาวบ้านนะครับสัญจร เพื่อมาหาของป่านะครับ ก็จะ นะครับ นี่มองจากด้านหลังที่ผ่านมานะครับ จะไปต่อครับ เริ่มมืดแล้วนะครับผมว่าน่าจะประมาณ ห้าโมงกว่า เกือบหกโมงเย็นละ ป่าก็น่าจะมีสองช่วงนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วง ที่กลับตัวห้ากิโล แล้วก็จะไปขึ้นอีกทีประมาณ กิโลที่เจ็ดหรือที่แปดประมาณนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ ริบบิ้นก็จะผูกประมาณสัก ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าเส้นทางก็ยังไงก็จะไม่หลงครับเพราะว่า เราก็จะวิ่งไป ตามเส้นทางอย่างนี้ วันนี้ใช้ Skechers GOrun โฟร์ครับ นุ่มดีมากถุงเท้าไม่ใส่ ตรงนี้ก็ต้องผูกครับ สักครู่นะครับ ไปต่อกันครับ มันจะขึ้นเนินมาก็จะเป็น ลักษณะเหมือน เส้นทาง เริ่มลงครับ วันอาทิตย์นี้นะครับมีนัดกับ เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเข้ามา ซ้อมเส้นทางนี้กันผมก็เลย ถือโอกาส มาวางริบบิ้นไว้ก่อนเลยครับวันนี้ ปักอีกสักจุดครับริบบิ้น โอ้หมดม้วนสุดท้ายพอดี หมดพอดีเลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เรายังมีเวลานะครับ ผมยังมีเวลาอีก เพราะว่านัดกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับไว้ ว่าจะมาวิ่งกันเช้าวันอาทิตย์ วันนี้ริบบิ้นหมดครับแต่ว่าก็ยัง ก็ยังจะวิ่งให้ครบเส้นทางครับเพื่อ ที่จะ เช็คว่าหนึ่งรอบที่ผมวิ่งวันนี้ จะได้เต็มสิบกิโลไหมหรือว่าจะขาด ถ้าขาดก็จะเติมในส่วนที่ขาดไปนะครับเพราะว่าวันนี้ มันมันค่ำละก็เลย ตัดเป็นเส้นทางบางส่วนออก ลองดูครับว่าจบ หนึ่งรอบวันนี้จะ ครบสิบกิโลหรือจะขาด นะครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็จะมาเชื่อมกับ เส้นทางที่ตัด กลางเทือกภูกระแตนะครับ ตอนนี้ก็จะผ่านไปที่ หกกิโลนะครับ หกกิโลละ ไปต่อครับยังมี เขาที่ต้องขึ้นอีก ช่วงหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับเก็บช่วงนี้ก่อนนะครับแล้วผมจะไปเก็บภาพอีกหนึ่งช่วงเขานะครับ หลังจากตัดนะครับ ช่วงลงเนินมาก็จะ เจอสามแยกที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับ มุ่งไป เซเว่นนะครับซึ่ง ผมเริ่มต้นมาจากเซเว่น หน้า เข้าโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะ เป็นเส้นทางที่จะย้อนกลับไปหาเซเว่นได้นะครับ แต่ก็ยังมี ป่าอีกป่าหนึ่งนะครับ ที่จะต้องเข้าอีกไป จุดหนึ่ง ตอนนี้ผ่านไป หกกิโลกับอีก หกร้อย เจ็ดสิบเมตรนะครับ ไปต่อครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายนะครับช่วง ที่ตัด อ่างเก็บน้ำเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมวิ่งไปเจ็ดกิโลกับอีก เจ็ดร้อยหกสิบเมตร นะครับ ก็จะมาเข้าช่วง ที่เป็นป่านะครับ ที่จะเป็นทางลักษณะทางคอร์สคันที่ กึ่งเทรลนะครับ เส้นนี้ก็จะไปทะลุ ค่ายตชดนะครับ บริเวณหน้าค่ายตชด แล้วผมก็จะเลียบ ถนน ทางหลวงนะครับ เข้าไปที่หน้าเซเว่นนะครับ เริ่มมืดแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เส้นทางนะครับ ถ้าจะซ้อมตอนเย็นนะครับ แนะนำนิดนึงก็คือต้อง ต้องมาแต่ ประมาณสักสี่โมงครึ่งแต่ว่าก็จะเจอกับอากาศร้อนครับวันนี้ผมออกเกือบ ห้าโมงครึ่งละ แต่ถ้าวิ่งจริงๆใช้ความเร็ว สักประมาณ สี่จุดสามศูนย์ ไม่เกิน ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็จะจะ ได้เวลาอยู่ครับวันนี้แต่ว่าผมวิ่งไปด้วยแล้วก็ วางริบบิ้นไปด้วยมันก็เลยช้าครับ ไปกันต่อครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็น เส้นทางคอร์สด้วยครับ ยิงไปก็จะมีนก นะครับ เขาก็ตกใจเราก็ตกใจ บอกได้เลยว่าเส้นทางดีเลยมากเลยนะครับ ถ้าใครมาวิ่ง แล้วก็มากันเป็น กลุ่มหลายๆคนนะครับ ผมว่าสนุก เข้ากิโลที่แปดแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกนะครับ จุดตัด ตัดขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีริบบิ้นของ ทางจักรยานเสือภูเขาที่เขาวางไว้นะครับ เส้นนี้ก็ตัดขึ้นมาได้ ไปกันต่อครับ สายตาต้องไม่ละด้วยนะครับ วิ่งต้อง สังเกตด้านบนด้วยด้านล่างด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่จุด สามศูนย์ ถึง สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ เพจที่ผมวิ่งตอนนี้นะครับ จุดนี้ก็จะลงไปตัด กับจุดที่เรา ผ่านไปประมาณกิโลที่สองนะครับถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยก็ จะเป็นช่วง กิโลเมตรที่สองอยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ตะวันตก ซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ กึ่งกลาง บน เทือกภูกระแตนะครับ ตอนนี้เลี้ยวขวา น่าจะลงไปวัด ป่านะครับ แต่ว่าผมจะลองตรงไป นะครับถ้าลงไปเนี่ย ก็จะลงไปวัดป่า หรืออย่างไร <laughs> สับสน ก็ลงไปได้ครับ แต่ผมจะไปเส้นนี้ ผมอยากรู้เส้นนี้ นะครับไปดูกัน ก็จะมีริบบิ้นนะครับ เป็นริบบิ้นที่ทาง ชมรม จักรยานนครพนมทำไว้นะครับ ก็ดีนะครับ มันก็จะมาบรรจบกับเส้นทางที่ ผมสำรวจพอดีเลย ไปได้เรื่อยๆ อ๋อเส้นนี้ เมื่อก่อน เคยมาซ้อมจักรยานเสือภูเขาครับ แล้วก็เป็น จุดปล่อยดาวฮิล ของ การแข่งขันคัด ภาค ของจักรยานดาวฮิล ชิงแชมป์ประเทศไทยมั้งครับเคยมาจัดที่นี่ จุดตัดนะครับ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาลงนะครับ เนี่ยฮะเนินที่เห็นตรง ไกลๆลิบๆตรงนั้นนะครับ เป็นจุดปล่อย ดาวฮิลเมื่อก่อนนะครับ มองไปนะครับ ที่ผมชี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังพระพุทธรูป ของวัดป่านะครับ เดี๋ยววันที่มาวิ่ง เราอาจจะลงไปเส้นนั้นนะครับ เพื่อไป นมัสการท่านนะครับ แต่วันนี้ผม ออกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นทางถือว่า ไม่ไม่ยากนะครับ ที่จะมาวิ่งนะครับ มันก็จะยากตรงช่วงที่เราเข้าป่า เพราะว่า มันต้นไม้มันค่อนข้างจะปกคลุมเส้นทางนิดนึง แต่ว่าถ้าหลุดออกมาเป็น เส้นทางอย่างนี้ก็ วิ่งได้สบายครับ รองเท้าก็ ไม่มีรองเท้าที่เป็น รองเท้าวิ่ง คอร์สหรือ วิ่งเทรลก็ หารองเท้าที่มี พื้นมีตุ่มนะครับ เป็นปุ่มพอให้ มันจับกับพื้นได้ แต่วันนี้ผม ใช้ เนี่ยครับ Skechers GOrun โฟร์ ก็ โทษนะครับ ถือว่ามันตุ่มเยอะ ตุ่มมันเยอะนะครับ Skechers สึกไปมั่ง เข้ากิโลที่เก้าแล้วครับ ถึงจุดนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย ซึ่ง จากจุดนี้ไปก็จะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีต แล้วก็ ตัดออกสู่ถนน ถนน หลวงเลยนะครับ ถนนเส้นนครพนมหนองคายนะครับ เพราะว่าจากจุดนี้ไปถึง หน้าเซเว่นก็น่าจะประมาณเกือบกิโลนึง นะครับ <laughs> ไม่ว่ากันครับเขาก็ไม่เคยเห็นเรา วิ่งผ่านนานๆได้ผ่านมาที ก็ธรรมดาครับ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะครับ แค่วิ่งออกมา เห่าแล้วก็ กลับเข้าบ้านเหมือนเดิม มีบ้างนะครับ ปิดกล้องมั่งไม่ได้ปิดกล้องมั่ง ต้องขออภัยด้วยนะครับ จุดนี้จะเป็น น่าจะเป็นสนามยิงปืนนะครับ ใช่ครับเป็นสนามยิงปืนของ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามหกนะครับ ตอนนี้เขาก็ทำถนน ขึ้นไป ตรงสนามยิงปืนนะครับ ผมก็มาถึงจุดตัด เส้นทางที่จะเลี้ยวขวา ลงไป ถนนเส้นนครพนม หนองคายนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะขึ้นไป ที่ตั้งด่านศุลกากรใหม่นะครับ มืดแล้วนะครับ เวลาน่าจะประมาณหกโมง หกโมงกว่าๆแล้วนะครับ นี่ผมลงมานะครับจุดตัด เส้นทางที่จะไปบึงกาฬหนองคายนะครับ ซึ่งเซเว่นก็จะอยู่ฝั่ง ฝั่งขาเข้าเมืองนะครับ ตอนนี้ผ่านไป เก้ากิโลกับอีกเจ็ดร้อย สี่สิบเมตรนะครับ หนึ่งรอบก็ ถ้าเอาระยะที่ผม ผมวิ่งจริงๆก็ได้สิบครับขาดไปสามร้อยเมตรก็ ไม่เป็นไร แต่ว่าถึงเซเว่นก็ไม่แน่ครับอาจจะครบสิบพอดี จุดที่ผมขึ้นไปนะครับ ที่เริ่มสตาร์ทออกก็ไปเส้นนี้แหละครับ ไม่ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า เส้นที่เริ่มสตาร์ทขึ้นไปนะครับ คือช่วงออกตัวไม่ได้จับ ไม่ได้บันทึกภาพไว้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะเส้นนี้ เซเว่นก็จะอยู่ ตรงขวามือเนี่ยครับ ระยะทางก็ ไม่ถึงสิบกิโลนะครับแต่ว่าผมเลี่ยงที่จะไม่ไปอีก ต่ออีกสักประมาณเกือบ สามถึงสี่ร้อย เมตรเนี่ยนะครับจุดที่ผม ไปกลับตัวตรงหนองสระน้ำนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจอกันที่เซเว่นนะครับ นัดหมายก็ตีห้าครึ่งนะครับ เราจะสตาร์ทกันตีห้าครึ่งนะครับ เรานัดหมายกันที่นี่นะครับเซเว่นหน้าสะพานนะครับ แล้วพบกันครับ